พระธาตุพนม ตามตำนานอุรังคธาตุหรืออุรังคนิทาน พระธาตุพนมสร้างมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว หากใครได้มีโอกาสมากราบไหว้บูชา สักการะองค์พระธาตุพนม ถือได้ว่าจะมีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเป็นอย่างยิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ D-Day Channel ทำคลิปกันต่อไป ดีเดย์ ทำทุกวันให้เป็นวันดีๆนะครับ วันนี้ D-Day Channel นะครับ จะพาทุกท่านไปสักการะพระธาตุพนม ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอก ตั้งอยู่ที่ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ด้านหน้าวัดคือแม่น้ำโขง องค์พระธาตุห่างจากแม่น้ำโขงประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะครับ หากมาจากทางด้านหน้าวัด เมื่อมาถึงก็จะเจอกับวงเวียนซุ้มประตูโขงนางเทวา หรือซุ้มประตูเรืองอารามรัศดากร พอผ่านวงเวียนซุ้มประตูเข้ามา ด้านขวามือเราจะเจอกับสถูปอิฐพระธาตุพนมองค์เดิม ตั้งอยู่เกาะกลางสระน้ำ หน้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห่างจากองค์พระธาตุพนมประมาณ สองร้อย เมตร มีลักษณะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม ข้างในใช้เก็บรักษาเศษอิฐเศษปูนของพระธาตุองค์เดิม ที่หักพังทลายลง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ด้วยเหตุที่มีฝนตกพายุพัดแรงติดต่อมาหลายวัน รวมถึงองค์พระธาตุพนมมีความเก่าแก่มาก จึงได้ล้มทลายลงมาทั้งองค์ จากนั้นรัฐบาลร่วมกับภาคประชาชน ได้ร่วมกันก่อสร้างพระธาตุขึ้นมาใหม่ แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยคงรูปแบบเดิมไว้มากที่สุดจนถึงปัจจุบัน ระหว่างทางก็จะเจอกับร้านค้าต่างๆมากมายให้บริการอยู่ด้านหน้าทางเข้าวัด แล้วเราก็มาถึงประตูทางเข้าวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารกันแล้วนะครับ พอเข้ามาเราก็จะเริ่มได้ยินเสียงดนตรีบรรเลงจากเยาวชน ซึ่งบรรเลงอยู่ณจุดองค์พระธาตุพนมที่ตั้งตระหง่านสูงเด่นอยู่ด้านหน้า เราจะเริ่มจากการเข้าไปกราบองค์พระประธานภายในโบสถ์กันก่อนนะครับ ตามด้วยไหว้พระพุทธรูปที่ลานธรรม และเข้าไปกราบองค์พระธาตุพนมกันครับ พอเราไหว้พระตรงลานธรรมเสร็จแล้ว ก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงจุดบริการหน้าโบสถ์ แล้วก็เดินไปที่พระธาตุกันครับ
เป็นต้นบุญ ที่จะก่อเกิด ในส่วนของบุญกุศลในภายภาคหน้าก็จะสูง ตราบชั่วฟ้าดิน เป็นต้นบุญ
สวยงามมากๆครับทุกคน กำแพงล้อมองค์พระธาตุสีทองอร่ามสะท้อนแสงแดด พอก้าวพ้นประตูเข้ามา สัมผัสได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ ขนลุกมากๆครับ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับ แต่บอกเลยว่า ยิ่งเข้าใกล้องค์พระธาตุ ยิ่งรู้สึกเหมือนได้รับพลังงานบวกเข้าสู่ร่างกาย รู้สึกดีมากๆเลยครับ คำไหว้พระธาตุพนม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะ ทักขินายะ ปัจฉิมายะ อุตตรายะ เหติมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กะปะนะคิริสมิง ปัปพะเต มหากัสสเปนะ ถาปิตัง พุทธอุรังคธาตุง ศิระสา นะมามิ คำว่ายอด เสตฉัตตัง สุวรรณระชตัง ระตะนัง ปะนีตัง พุทธอุรังคเจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพทา พระธาตุพนม ถือเป็นศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์อันดับต้นๆของเมืองไทยที่ห้ามพลาด เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม รวมถึงชาวไทยลาวสองฝั่งโขง ที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนา ในดินแดนอีสานแถบลุ่มน้ำโขง ตามตำนานอุรังคธาตุ หรืออุรังคนิทานกล่าวไว้ว่า พระธาตุพนมสร้างขึ้นในสมัยต้นพุทธกาลราวปีพศแปด ภายในพระธาตุพนม บรรจุพระอุรังคธาตุ หรือกระดูกส่วนหน้าอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่อัญเชิญมาจากชมพูทวีป โดยองค์พระมหากัสสปะ พร้อมทั้งพระอรหันต์ห้าร้อยรูป และเจ้าผู้ครองนครทั้งห้าแถบลุ่มน้ำโขงในยุคนั้น เป็นประธานในการสร้างสำหรับใครที่จะมาเที่ยวชมสักการะองค์พระธาตุพนม อยากแนะนำให้มาช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆเลยนะครับ อากาศจะได้ไม่ร้อน แต่ถ้าใครได้มาแล้วก็อย่าลืมเดินไปชมบรรยากาศริมฝั่งโขง น่าจะลมเย็นๆ สบายๆดีครับ แต่แอดมินมาช่วงกลางวันตรงกับวันหยุดแบบไปกลับ คนค่อนข้างเยอะจึงไม่ได้ไปริมฝั่งโขง แต่ถ้าได้มาครั้งต่อไป รับรอง จะหาโรงแรมพักใกล้ๆกับวัด อยากจะมาไหว้พระธาตุช่วงค่ำๆ และนั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงน่าจะดี ส่วนตัวจะกลับมาอีกอย่างแน่นอนครับ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม ในกรณีที่เป็นวันหยุดหรือวันสำคัญต่างๆ เวลาทำการอาจต่างไปจากปกตินะครับ ยังไงก่อนไปก็ขอให้เช็คข้อมูลกันก่อน สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ดีเดย์ ทำทุกวันให้เป็นวันดีๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ